คันที่สอง เอฟ ซี นะ คันที่สอง
แยกแม่งเลย
น้ำแข็งสามสิบก้อน
หวยตอนโตชนกูเจ็บนักแน่เหี้ย เดี๋ยวยิงดิ ยิงเด็ก ยิงเด็ก เด็กน้อย เก๋เอาก่อนมันจะโตเก๋ เก๋ก่อนมันจะโต
อีกสองสามสวิงเฉพาะในอวนนะ
เมียไปจัด
จอบหมด นะ มา เอฟ ซี มาดูบ่อลูกนี้บ้างนะนี่ คนงานลากมาถึงฝั่งแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ นี่ ถึงฝั่งแล้วจะตักขึ้นตรงนี้นะนะครับ นี่ลูกที่สองนะครับนะครับ จะมาตักขึ้นตรงนี้ตรงตรงไฟผมนี่ นี่รถน้ำแข็ง นี่ปลากระโดด เอฟ ซี ดู คนคนงานบอกถอนหลักหมดแรง
ลึก งั้นลมพัดล้มหมด
ปลากระโดดนะ ปลากระโดด นี่ปลาอยู่ตรงนี้
ออนยืดตีนขึ้นไปหน่อยเลยตะออน ยืดตีนขึ้นไปหน่อย
มาเดี๋ยวดูตอนตักขึ้นรถเลยนะครับ ตักขึ้นรถตรงนี้แหละ มาคนงาน คนงานลากมาแล้วเข้าฝั่งแล้วนะนี่ แล้วก็จะ ไล่ปลามานะครับไล่ปลามาขึ้นตรงนั้นนะตรงรถจอดนะครับ
ขอให้ใช้ด้วยอะไร เขาเรียกนั่นอ่ะ ไอ้ชายเก็บต้นเลยอะไร
กำลังไล่ปลามานะ คนงานก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองคนทั้งหัวหน้านะครับสิบเอ็ดสิบสองคนคนงานนะครับ คันรถครึ่งใช่ไหม ประมาณนี้เนาะคันรถครึ่งสองคันประมาณนี้นะครับ มังกร เอฟ ซี ดูตัวมังกร <laughs>
น้ำมาตรงนี้เป็นปลาหมอนะ
เราไปหน้าเลยหมดแล้ว
ค่อยๆไล่มานะไล่ปลาไล่ปลามานะมามาตรงนี้นะไอ้ตรงไฟนี่เนี่ยนะครับตรงรั้วน้ำแข็งนี่นะนะครับ
จะต้องหาน้ำป้าหรือเปล่า
โอ้ต้อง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 ออกปลาด้วยทิศ
ฮะ
ต้องออกปลาด้วย
ออกเลยเหรอ
แกแกเดินไปเอาปั๊มเออ
ทำหางอ่ะ
ไอ้จ้าตักเอง
ต้องออกด้วยมันเยอะ
ก็แปรอวนไม่เป็นไรมั้ง
มันมันเร็วเนาะ
ก็แปรอวน
ใช่เขาแต่ว่าเขาแต่ว่าเขาทำกันเร็วอ่ะ
ไอ้ที่ประจวงอ่ะเกี่ยว อืม
ตักเร็วอ่ะ
ไม่ทันน็อก ปลามันเหมือนบ่อใหญ่
บ่อใหญ่มันน้ำมัน
เยอะเยอะเยอะจัดแล้วนะ
อืมมันเยอะเยอะจัดเนาะเออเออ
แล้วมีโตเลยเยอะ
อืม มาสวิงแรก
ไอ้กูลงง่ายลูกพี่
รอเอาเครื่องมาล้างปลานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะนะครับ เอาตะกร้ามาล้างปลานะครับ คว่ำลงแล้วก็ ฉีดน้ำนะครับ
โอ้ม
มานะครับรอแป๊บนึงนะคันหนึ่งเต็มไปแล้วนะ เอฟ ซี นะนะครับ คันหนึ่งเต็มไปแล้วเครื่องมันไม่ติดนะถ่ายไม่ทันก็พอดีไปติดเครื่องแล้วก็มารถออกไปคันละนี่รอคันที่สองนะคันที่สองคือคันนี้ เอฟ ซี เนี่ยคันนี้ กำลังถอยมานี่นะ เนี่ยคันนี้กำลังถอยมานะครับ
นะฉายตูดเขาเขามองไม่เห็นครับฉายตูด
อ้าว อ้าวด้านนี้อ้าว
มาครับมามามาอีก อีก อ๋อ
อ่า
แค่นี้
เดี๋ยวเติมน้ำก่อน รอแป๊บนึงนะนะครับรอเติมน้ำก่อนนะครับ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง อันนี้คนงานออกปลาอยู่นะนะครับ คนงานออกปลาไม่ให้นอกนะครับ คนงานนั่งกินน้ำดูดยาแป๊บหนึ่ง นะ นี่ลูกใหม่คันหนึ่งไปแล้ว คันที่สองรอแป๊บหนึ่งนะครับยังไม่ได้เติมน้ำนะ
รั่วเปล่า ไม่ใช่หรอกถ้าเกิดมันรั่วแล้วมาปัญหามันเกิด
มา
รั่ว เปิดแล้ว
อืม
รั่ว
เติมน้ำเรียบร้อยนะครับ
ไม่ใช่เทปหรอกรั่ว
นี่
มีรูหนึ่ง เนี่ย
คนรถเติม
ไหน
รูใหญ่รูหนึ่ง
น้ำแข็ง
ไหน ไม่ใช่ปัญหารูนี้
คนรถ เติมน้ำแข็ง
รูนี้มีมานานแล้วแต่ยางรั่วใช้ได้
มา
เอาเลย
อ่ะคันที่สอง เอฟ ซี นะ คันที่สองคันที่สอง
ตามนั้นนะ
คันที่สองนะครับ
ฮะ
สายันทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
กินกินข้าว
ฮะ กินข้าวกินแล้ว
กินแล้ว
อืมมันต้องอย่างนั้น
ดูท้องอีก
สามโลแม่น้ำแข็งก็มีคนสารให้กูอะไร
ร้อยเอง
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเลี้ยงข้าวมื้อนึง โอ้ยวันนี้
เอาได้เลยนะ
วันนี้รถแม่เขา รถมันยกดังได้ไงมึง
ไม่รู้มันชอบเป็นแบบนั้นรถสิบล้ออ่ะมันมันไม่ใช่เป็นคัน
มันลืมดูกระบะ
มันมันเป็นอย่างนั้นอยู่อยู่เรื่อยๆอ่ะ มันแปลกเนาะมันไม่รู้เลยไงเนาะ
เออมันไม่รู้ได้ไงมันขับรถอ่ะ
มันไม่รู้เลยไงมันขับมันไม่รู้ไง
ไม่รถข้างๆอ่ะไม่รู้ได้ไง
ไอ้รถข้างๆมึงจะจอดแล้วก็จบแล้วเดินหาวิ่ง แข่งไปก็เข้าอีก
ถึงข้าวตาย
เออ
แม่
ถูกต้อง
ไข่กระเด็น
เต็มท้องถนนเลยเนาะ
ไข่กระเด็น
เป็นน้ำเลยอ่ะ
นี่อยากกระเด็นถึงไข่ปะล่ะ มึงเหรอรถมึงไง
อ่าอ่าคนงาน
เดี๋ยวกูออกรถสไลด์ไอ้ชาย
เฮ้ยตีอะไรวะ
มังกร
ลองแป๊บนึง
อยู่ในนั้นเหรอ
เออ
วิ่งรถมึง
นั่นน่ะน่ะน่ะหงายท้องกันน่ะ
เก๋
คือมึงโซ่แม่งตีตายเลยดูดิ
ไม่ออกรถนิฟากูจะออกรถสไลด์วิ่งรถไอ้ชาย
มังกร มังกรนะ คนงานก็ตีมังกร
ได้ได้ดีเชื่อกูดิทั้งปีอ่ะรถสมชายทั้งปีพี่
เออ
วิ่งฟรีทั้งชาติอ่ะ
โพสต์สตอรี่
อ่ะเดี๋ยวจะซูมให้ดูตัวมังกร เอาทิศเอาเกียร์ขึ้นมาซูมแล้ว
วิ่งหน่อยร้อยกงร้อยเก๋ยางด้วยกู
ไหน
วิ่งอยู่
จับมา
เย็นยังคุยกับบางอิงอยู่เลยบางอิงมาซื้อส้มตำไปโท
บางทีกันละ
บางอิงก็ชอบมาซื้อส้มตำร้านติดกับร้านเนี่ย
แล้วเจอป่ะ
เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้อาทิตย์เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออนั่นน่ะน่ะใช่ไหม
อ๋อบางอีก็เดินตลาดเหรอ
เออขึ้นมาแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยสารวัน
เอ้ย
ใจจะคุยเล่นกันเฉย
อืม
เฮ้ยมึงมึงโยนยังไงไหนแล้ว
อ่ะซูมให้ดูนี่มังกร คนงานลากเก่งเนาะได้มังกรมาตัวหนึ่งนี่
เย้เย้ ผมก็ถ่าย
ได้มังกรมาตัวหนึ่ง ไปดูปลาต่อนะ
ปลาลงรถผม
คันที่สองนะครับ คันแรกเต็มไปแล้ว
มันตับใหญ่อะ
เท่านี้เลย
ดูคันที่สองกันต่อเลย
ปลามันบ่อหนู ยันก็เป็นคนโตไปบอกว่าปลาคนละบ่อ เดี๋ยว
ต้องบอกปลาคนละเจ้า ไปบอกปลาคนละบ่อแม่งก็ไปเลย
แล้วเราก็เส้นใหญ่แล้วก็จัดการอีกเก่งครับพี่
เนี่ยคนงานค่อยๆค่อยๆดันปลามานะดันปลาไปทางนู้นนะนะครับ
เส้นไม่ค่อยใหญ่เลย
ก็ตักขึ้นรถไป
ไอ้นั้นมันจอดเลยที่จบ
สายชายไหมที่หลังไปมั่วเอา ไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ่ะ
เร็วอาจารย์
เก่งกว่าโยนหนีโยนออกไปนู่นน่ะ
<laughs>
ลอยอาจารย์ดักเร็วอ่ะ
บ่อนี่สองพันฝาเนี่ยเยอะ
บ่อลูกนี้ปีที่แล้วมันสองคันครึ่งอ่ะสายัน
ทีเนี้ยนะ ไอ้บ่อบ่อเนี้ยนะ
อืม
โยนไปใกล้กันเลยกลัวโดนหัวอาจารย์
อืม
เอาเลยกูเลยไม่ปลามันเล็กมันไม่ค่อยได้
เฮ้ยนัดนัดมันเต็มไม่ทันแล้วอ่ะ
นะ
จ๊ะ
ปลามันเล็กมันไม่ค่อยได้
คงคงคงงั้นแหละ
มันกินเยอะนะเนี่ย
ใช่ใช่
ได้นะ ไม่มีเกือบรอดตายอุดปิดเช้าเนี่ยหาที่แล้ว
ดูต่อ เอฟ ซี นะ
สายยืดแล้วนะโดนเยอะยืด
จะจะเต็มอีกแล้วนะนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเหลือเยอะไหม มาดูกันนะครับ ใกล้จะเต็มแล้วนะคันนี้นะครับ น้ำแข็ง น้ำแข็งนะครับ ใกล้เต็มแล้วนะเหลืออีก
ไอ้เมาเหี้ยไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย็นนะ
ลองจับดูดิพ่อ ลองจับดูก่อน คิดแต่ข้างหน้าดิ
น้ำมันเพิ่งใส่เข้าไปใช่ไหมน้ำมันร้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำที่น้ำที่วิทย์เข้าอ่ะ
ใช่ครับ
เหมือนกุ้งกำกามที่ผมออกอ่ะต้องใส่น้ำแข็งไปสองเท่าอ่ะ น้ำข้างบนมันร้อน ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ออกออกปลากับออกกุ้งกำกามก็คล้ายๆกันนะครับ
โอ้โห เนี่ย คนนู้นเก็บไหมอ่ะ
บ่อนู้น
อนุน้ำแค่คอ
บ่อนู้นหลุมตื้นน้ำแค่คอ
<laughs> อนุน้ำแค่คอ สี่สิบนาทีจะวิ่งแห้งเปล่า
หลุมตื้นนะนะ
น้ำดูดน้ำเลยบ่อนี้ครับ
ดูดเลยนะ
ดูดเลยครับ
โอเคนะครับคนงานก็สั่งดูดน้ำนะครับ เอฟ ซี คันที่สามนะนะครับ คันนี้คันที่สาม ยังไม่หมดนะยังเหลือยังไม่หมดนะครับ คันที่สามแล้วนะ
น้ำจะไปทำอะไร
ยังเหลือก้นบ่ออีกนะครับผมกำลังวิทย์ก้นบ่ออยู่นะครับ ก้นบ่อน้ำยังอยู่อีกไกลนะประมาณนู้นนะนะครับ บ่อประมาณสามไร่ได้นะครับ คันนี้คันที่สามละ เจอปลาช่อนไหมทิศ
ไม่มีเลย
ไม่มีเนาะ
น่าจะก้นบ่อเลย
เออ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่องเรา
เปลี่ยนชื่อ
น้ำเย็นได้เลยเย็นเย็น เย็บ
อืมน้ำแข็ง น้ำแข็งนะครับ สามสิบก้อนนะ สามสี่คันไปแล้วรถนะครับ เหลือเหลือน้อยแล้ว เหลือสักเหลือสักสองร้อยโล ก็ ดอนดอนยังไม่ขึ้นนะตรงนู้น เอฟ ซี นะนะครับ ไฟส่องสะท้อนมองไม่เห็น มาก้นบ่อแล้วนะ ก้นบ่อเหลือประมาณนี้ สัก สี่ห้าร้อยโล เนี่ย ก้นบ่อแล้วหนึ่งลูก คันนี้ไปใส่ก้นบ่อโดยตรง
ที่กระบี่แม่งเยอะจัด
อืม มาดูตัวปลา ดูตัวปลานะ นี่ เห็นไหมนี่นะ
อ่าจะได้มีงานทำเนาะ ทำอะไรผมไม่ได้แล้วโยนให้ผมนะ
ก้นบ่อนะครับคันนี้ แห้งหมดแล้วนะลูกนี้
สองที่เรา
ปลาและช่อนอืมอาทิตย์ปลาช่อนมาแล้ว <laughs> น่าจะได้โลนะ ดูดิ น่าจะได้โลนะครับ
ฮัลโหลครับ โรพี่
หมดนะครับ โอเคหมดแล้วนะ
สี่คันครับ